ครับผมวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นะครับผม ตอนที่ผมไลฟ์อยู่นี้คือ 07.20 ที่แหลมแท่นนะครับ เช้านี้ระดับน้ำขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวมันจะลดลงในช่วงบ่าย แล้วก็จะขึ้นมาอีกทีนึงเหมือนตอนนี้เลย มาดูนี่น้ำขึ้นสูงเลยนะเนี่ยดูดิ วันนี้ประชิดต้นมะพร้าวเลยดูดิ ไม่มีหาดอะวันนี้ เรามาดูหาดทรายที่ วันนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับผม น้ำทะเลหนุนดิใช่ครับผม มาดูต้นมะพร้าวที่ต้องเผชิญกับ อุทกภัย ผมว่าเริ่ม สัมผัสความหนาวเนี่ยลมพัดมาแผ่วๆ รู้สึกถึงความหนาว มันกัดกินเข้าไปจนถึง ก้นบึ้งของหัวใจโอ้โห มีคนกางเต็นท์ด้วยหรอครับผม มีครับ จริงๆก็คือสามารถกางได้นะครับผม ก็บางคนก็มากางค้างคืนก็มีนะแต่ว่าอย่าไปกางทับที่ของพ่อค้าแม่ค้าเขาแค่นั้นเองครับผม แล้วก็ไม่เอาพวกอะไรนะอุปกรณ์การปรุงทำกับข้าว มาไว้ริมชายหาดอะไรประมาณนี้กางนั่งกางนอนยังได้เลย บางคนนอนค้างคืนบางทีมาตั้งแต่เช้าเห็นกางน่าจะมาตกปลากัน โอ้อันนี้ลำใหญ่มาก ช่วงนี้น้ำใส แล้วน้ำก็ขึ้นมามากมาย
เราเจอหอยด้วย
เอามานั่งในโซนนี้กันไหมท่านเปา
เอาไปใส่ ทุกคนทุกคน
มะพร้าว นี่ไงมะพร้าวที่มันหล่น อ๋อมันโดนเจาะกินจากเจ้าอันนั้นแน่เลย ถ้ามันหล่นนะ เดี๋ยวเราจะลองจำลองการหล่นของลูกมะพร้าวดู ดูดิ หนักเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะขอ พับขากางเกง ให้มัน หนีน้ำก่อน ตั้งในน้ำเลยไหม หาเรื่องให้มันไม่เราพังอีกแล้วนะ ถ้าตั้งในน้ำ ไม่ดีกว่า เราเดินลุยน้ำ เพื่ออะไร มาแถวนี้พอก่อนนะ ก็ เช้านี้ผมคงขอพาเดินเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วง บ่ายๆจะพามาเดินใหม่ เรือไททานิกเนี่ย ใครจะมานั่งเรือไททานิก มันช้าจัง <laughs> กำลังวอร์มเครื่องอยู่ โหแต่ฝูงปลาเต็มเลยนะเนี่ย ฝูงปลาแบบเต็มเลย น่าจะมีโกโปรนะเอาไปแช่น้ำด้วย เดี๋ยวเอามาดู ใกล้ๆน้ำตรงนี้กันตอนที่เราเดินลงไป <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ ทำสปาเพลินเลยนั่งลงไปเลยค่ะเออเหอ แต่ละอย่าง หัวใจในทะเลเอ่ย <laughs> คิดได้ไง เขาบอกไอโฟนกันน้ำเนี่ย เดี๋ยวนะจะพามาดูฝูงนี้ดูดิ เอ้าเมื่อกี้ทำไมเยอะวันนี้ตอนนี้ดู ฝูงปลามากมายนะครับผมดูดิ ระวังงูนะครับโอ้โห โอ้ ทำไมพูดแบบนี้ไปดีกว่า โอ้ my god คิดได้ไงเนี่ย โอ้ คิดขึ้นมาแล้วเสียว วาบเลยถ้ามันพุ่งมางูนี่ ตายแล้วในน้ำเนี่ย ผมต้องกลายร่างเป็นพญานาคราชแน่เลย สวัสดียามเช้านะครับ